เก่งอ้อยเก่งเลย มีไม้จิ้มกวน แม่ครับ
ไว้แค่นี้
มีไม้จิ้มกวนไหวจิ้มอ้อยไหม
ก็
มีไหม
คอนเสิร์ตนี้นะคะ ชื่อคอนเสิร์ตว่าเพราะรักเพราะคิดถึงนะคะมันก็ตรงตัวเลย
อืม
แล้วก็อยากอยากให้เป็นคอนเสิร์ตที่ ปลดล็อก ปลดล็อกทุกคำถาม ปลดล็อกทุกความข้องใจ
แม่
แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่
มีไม้จิ้มกวนจิ้มอ้อยไหมอ่ะ
อยากให้เรา
ไม่มีอะเนาะ
แล้วในดูดเปลือ
ลืม เรื่องที่ไม่ดี
เดี๋ยวที่หนึ่งก้อนไก่มีมั่งอ่ะ
ทุกเรื่อง ที่เคยเกิดขึ้น
ลืมเรื่องมาจิ้มควันมา ไอ้ได้กันน้องน้องบอยเมเจอร์อะไรเกี่ยวโตไกลด้วย
และให้เราจำกันแต่เรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะ
ที่จะมีตั้งแต่วันนี้
ฉันวางรองเท้า
จันวางรองเท้า
เป็นต้นไป
อ๋อ
รวมถึงคนที่ไม่ได้มาด้วย
<coughs> ตั้งใครอ่ะมีอย่าง
นะคะ ที่นี่ยังยินดีต้อนรับ
ต้องน้ำอ่ะแต่เรา
ไม่มีดิ
ทุกคนเสมอ
ตุ้งดำเหล็กกับยัย
รองเท้า
แล้วก็ ซีซั่นที่ผ่านมามันอาจจะเป็น
ไม่ไม่ออกอ่ะ
ซีซั่นแรกๆเนาะความผิดพลาดมันอาจจะมี
สวัสดีค่ะ
บ้างอะไปบ้าง ซีซั่นใหม่นี้เราก็จะทำให้ดีที่สุด
ว้าย อ่า ก็ไม่ได้
แล้วก็จะ
เออเดี๋ยวต้องยิบไม่ต้องยิบเลยยิบเอง
ต้อนรับทุกคน
แล้วมัน
อย่างอบอุ่น
โอ้ยเล่นแล้วทุกคน
เหมือนกันเหมือนเดิม รวมไปถึงน้องๆที่ยืนอยู่ตรงนี้
อยู่ได้ไหม
ที่บอกว่าคอนเสิร์ตที่จะทำอันนี้คือทำจริงๆนะเป็นคนที่คิดแล้วก็จะทำให้ได้
สวัสดีค่ะ
เอาเนาะ
เป็นคนที่คิดไว
กินข้าวแล้วไหมทุกคนวันนี้เราจะมากินข้าวกันนะคะ
คิดแล้วอยากทำเลยด้วยซ้ำแต่ตอนนี้ติดลูกท้องอยู่
แล้วก็ไม่ได้ไลฟ์ในในเฟซบุ๊กนาน
คลอดลูกเมื่อไหร่ก็ คงได้เจอพวกเราบนเวทีใหญ่กับคอนเสิร์ตเพราะรักเพราะคิดถึง
ต้องดำกันได้กันหน่อยวะ
แม่ละหน่อยดูดปูอ่ะตั้งยาก
on tour นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องแย่ให้
ช่วงนี้ขออนุญาต ร้องเพลงหนึ่งเพลงที่อาจจะเป็นเพลงเดิมๆที่ทุกคนอาจจะเบื่อแล้วก็ได้
แม่สเปรย์ชีดอ่องด้วย แต่หม้อไหม
แต่มันเป็นเพลงที่เชื่อว่า
ตีชีดนะ
มีความหมาย เพราะว่าเราร้องเพลงนี้กันทุกซีซั่น วันนี้กลับมาร้องรำลึกอีกครั้งหนึ่ง น้ำตาของความภูมิใจ
ลิลลี่บอกเรื่องยึดปีอะไรรถอยู่
รินไหล
จบแล้ว
แกแล้ว
ออกมาเต็มดวง
โอ๊ยไม่ได้ไม่ได้แล้วเป็นรอย
อุปสรรค
น่ารักจริงคุณแม่ มาจิ้มกวนเนาะมาจิ้มกวนอย่างไม่นี่
เคยท้อหมดกำลังใจ
ไม้ลูกจิ้น ไม้ผลไม้
ถ้าแค้น
เออเห็นไหม
ไม้นุ่มกอมนี่ไง
เรี่ยวแรง
นี่เก่ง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 
ไม้นุ่มกอม
เออ
ที่อยู่
นะ
ข้างหลัง
<laughs> อยู่บ้านที่กรุงเทพนะคะตอนนี้
คอยเป็นกำลังใจ
น่ารักมากขอบคุณครับ
นี่ตุ่มอะไรใช่ไหม
คอยห่วงใย
พี่อยู่กินแล้วยังอ่ะ
ไม่เคยทอดทิ้งกัน
หมดเร็ว คนเดียวเลยมันว่ามันชอบอยู่ชอบซี่โครงหมู
เหนื่อยสักเท่าใดแค่ไหนต้องทำให้ถึงฝัน สู้ไม่เคยคิดถอยหวังเพียงว่ามีสักวัน
นี่กด stop ก็ได้ เดี๋ยวเฟซปีปิวเหรอ
จะทำให้ฉัน
กด stop ก่อน
ได้มาถึงวันนี้
กินแล้วค่ะหวัดดีคุณแม่หวัดดีแปดพันคนค่ะ เฮ้เฟซบุ๊กถูกปิดการมองเห็นเบื่อมากเลย มีคนทักมาบอกว่าปกติถ้ากดติดตามมันก็จะไปขึ้นเลยใช่ไหมแต่ว่าวังเนียนต้องเข้าหมายเลขต่อขึ้น ท้องห้าเดือนกว่าจ้า บ้าน
ทำไมแล้ว
อะไรปะ
ที่พวกอันนี้หยิบอะไรเดียวร่อง
น้ำหอมหมูมันเหนียว
เออ วาสลีนนะของลี่นะ
ใส่ออร่าดูแต่ได้ใจดูตั้งละ สิบเท่า
น้องอยู่ไหนโอ้ย
สวยใส่เอาออร่าสุดปังใส่ดำเบอร์แต่ตัวเป็นน้ำทาปุ๊บ
เก่งห้อยก้มใจค่ะ
นี่นี่นี่เราเอานี่นะคะอยู่ในนี้นะคะเล่เล่เล่
ฝากร้านคอนเฟกเออไปกันนะเอ้ากาวปั่นซี่แล้ว แกงอ้อยอ้อยก้มมาอ้อยจุ๊บก็ไหม
ไปก้ม
อ้อยก้ม
มันเราไว้จุ๊บกันนะ เราอย่าไว้จุ๊บ
เนื้อคู่ทั้งทีโดนแย่งซีนซะงั้นน่ะ เขายังไม่ได้หัน
นอนด้วยนี่ตลกนี่เปลือกมันนอนด้วยนี่เลยเหรอน้องนอนยกแรงก่อนเร็ว
มามองแกนะเขาก็ไม่ชอบแกหรอก
เดี๋ยวไม่ต้องไอ้นี่ล่ะ
ภาพแกตอนนี้สิ
เอาน้องยกยกแรงก่อนได้ไหม
อืม
ไม่มีออร่าเลยอะลิลลี่
ไอ้นี่เลยลูก
สวัสดีคุณแม่น่ารักจังสวัสดีค่ะกลับมาจวนนะ เจ๊เต๋าอยู่ไหน หนูอยู่บ้านกรุงเทพเนี่ย นึกยากเลยเออร้อยนี่แกงอ้อยก้ม ได้เร่ง อ่ะอยากกินกับมือ
ฉันน่ะไปสืบมาแล้วผู้ชายคนนี้เขาจะมาที่ร้านเราทุกห้าวันเลย
คุณแม่น่ารักจังเลยอู้โอ้ยเด้งอีเดียวอ่ะ โอ้ยมันอยู่ไม่แน่งทุกคน เอฟ ซี จากเรากินเยอะๆมีแรงเกิดขอบคุณค่ะ
มาเมื่อเช้าอ่ะ ซีเรียสอยู่นะ ฉันไม่อยากให้พวกแกเครียดนี่
คุณแม่อย่าเดินบ่อยนะช่วงท้องแก่ๆวันนี้เดินไปอีก
พวกแกก็เข้ากันมาเบาๆสิเอาหมูมาเอาหมูมา
ไปตื้อว่าแกติ
ยังไม่แก่ตีกับกลางๆเลยนะ
อืม
คุณแม่ทานข้าวดึกจัง เหนื่อยป่าได้กินป่านะ นายหนูอยู่ข้าวตัง ข้องปนเลยว่าจุ๊บ
พี่ว่าจะพี่เนี่ยพี่น้อยด้วยว่า
อร่อยไหมคุณแม่พี่ฟานอร่อยมาก มากรุงเทพทีไรไม่เคยเจอนั่นน่ะดิเจ เจอยู่ไหนเนี่ย พี่กำลังกินอ้อยคุ้ม
แกตรงนะ
สวัสดีน้องธัญญาจ้า
ต้องวัสลีนกลูตา
หิวเลยตอนนี้อยู่ไหนอยู่บ้านไหมอยู่ใกล้กันหรือเปล่า พี่อยู่บ้านกรุงเทพเนี่ยหนูอยู่ไหน มาเที่ยวบ้านพี่เร็วมาไลฟ์สดเลย
แกด้วยนะฉันเห็นพี่เขามองแกตลอดเลยอะ
แถมผิวใสได้ซีนด้วยวัสลีนกลูต้าของพวกเราเนี่ยมันช่างดีจริง
แม่นี่ต้มริมปิงอะ
แกรู้ป่ะแกฉันเนี่ยใช้วัสลีนกลูต้าตามที่แกบอกเลยนะ ใช้ทั้งสองสูตรเลย
ภาษาใต้ก็คือส้มริมปิ้งนะคะภาษาอื่นเรียกอะไรกัน
ทั้งตัวสีทองแล้วก็ตัวสีชมพูนะ มันบำรุงได้ทั้งวัน ใช้ได้ทั้งคู่ ไม่จำกัดเวลาเลย
จุบอ้อยอะไรเร่ง
ตัวสีทองอะนะ มีกันแดด ฉันอะทาก่อนออกจากบ้าน
กินด้วยมาเลย
ส่วนสีชมพูอะผิวฉันอะดูกระจ่างใสขึ้นแล้วก็
ก็ก่อนหนึ่งก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ส่งกันเข้ามาตลอดแล้วก็เมื่อวานเนี่ย
ฉ่ำโกไปเลย อ๋ออ๋ออ๋อ เขามีสีน้ำเงินด้วยจ้า
ก็มีคนทักแชทมาเยอะมากตอบไม่หมดเลย
และตอนนี้มีสูตรกลางคืนโดยเฉพาะแล้วสีน้ำเงินฟื้นผิวในข้ามคืนเลย
ขอบคุณขออนุญาตขอบคุณตรงนี้เลยว่า ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงให้กำลังใจ อยู่อยู่บ้านครับใกล้ๆกันมากินนะนี่เร็ว
ตอนที่ทาลงผิวอะนะ มันซึมเข้าไปไวมากชุ่มชื่นสุดๆผิวไม่ลอกเป็นขุย
มากินแกงหอยจุ๊บ หอยขม
ปลอดภัยแน่นอน
<laughs> หนูกินข้าวยัง
ฉันอะหลงรักมากๆเลย
อย่าชวนนะกำลังเหงาอยู่เฮ้ยมาดิ
แกและที่ว่าสองสูตรเนี่ยช่วยให้ผิวใสได้ดีกว่าวิตามินซีเลย
ย่ามาเปล่า ย่ามาไหม เอางี้ดีกว่า
วิตามินอะ
มีผลไม้เยอะเลยนะย่าของกินเยอะ
ใช้ไปแล้ว
มามา
ผิวใสได้ซีนต้องวัสลีนกลูต้าใส่ออร่าในห้าวัน
อ๋อตะลิงปิงเหรอคะ บ้านเจนนี่เรียกส้มริมปิ้ง
วัสลีนกลูตา
อืม
อันนี้น้องน่ารักไหม
รีบไปเลยคลิปเก่าเรานะ ไอ้บอกเตว่าเราไปเต้นในป่ายางนี่มั้งเลยมั้ง <laughs> น่ากลัวรู้ไหม <laughs> กินหอยจูบเหมือนกันเลยค่ะ ร้อยแหละ <coughs> นี่เดี๋ยวอีกสามวันรายการตีท้ายครัวจะมา คุณแม่จะทำแกงใต้ให้กิน พรุ่งนี้ไปกินข้าวกันสั่งปูก่อนพี่เฟิร์นจริงไหมพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้หนูอยู่บ้านพี่เฟิร์นไปกินข้าวบ้านหนูใช่ไหม ตัวเองพรุ่งนี้พี่เฟิร์นมากินข้าวสั่งปูมากิน กี่เดือนแล้วคะห้าเดือนกับ สองอาทิตย์ค่ะ อือหือ
ป้าที่ลงรองพื้นเหมือนกันนะ
ผมทรงนี้น่ารักมากขอบคุณครับอืม
แบบนี้
มัน แพงนะ ยายอยู่โรนนะ คลอดวันไหน ตามกำหนดคือ ห้ามิถุนาค่ะ พ่อยิวเกิดห้าพฤษภา อยู่กันสองคนเหรอครับ มีลิลลี่ มีพี่ มีดีดี้ มีเพื่อนลิลลี่ แล้วก็มีแม่แล้วก็แฟนแม่พี่ มาดิ
อุ้ยคอลเลกชันนี้อยากได้อ่ะ
มอมอย เคเจอกันครับพี่เฟิร์น อยู่ใกล้พี่เฟิร์นสบายใจนะคะ มีผู้ใหญ่ชวนกินตลอดเลย <laughs>
ได้ให้เราไปเลยล่ะนี่
หรือล่ะ ฉันเสือไม่ผิดหวังหรอก
เลิก
อย่าให้ฉันต้องเลือกเอง
พี่เบิ้ลเร็ว
ดี พี่ยูยังไม่รู้นะคะเฮ้ย
พี่อิว
จะกินอะไร
เออ ซาเย็นเปล่า
เท้าบวมขาบวมไหม เท้าบวมไหม ยัง ยังเนาะ แม่แบบนี้นี่ก็อยากเท้าบวมขาบวมยังอะ
ยังยังไม่บวมสิ
ยังไม่บวม
แม่พี่เจนสื่อสังกมังที่เบิ้ล พี่เจนเลยคลิปนี้ได้ไหม
ใช่อะ มาลาย แหมเพชร ตัดผมทรงอะไร ตัดอ่าช่วงล่างตัดตัดแบบเบอร์เบอร์เลยค่ะ แล้วก็หน้าม้าก็เต๋อเต๋อนิดนึง
ไอ้ยอดแม่บ้านนี่อะไร มึงเป็นนู้น พี่เจน
บังเอิญมากกินข้าวพร้อมกัน
คลิปเต็งหน้าหนองกลานอ่ะ
อุ้ยแหล่เร็ว <laughs> ตีว่า ไล่ช็อตใช่ไหม พี่ไปอาบน้ำรอลุ้นซีซั่นสามอุ้ย คนนี้จะได้ไหมนะ
โอ้ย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 
ไม่บอก
โอ้ย
เป็ด
ไอ้ย่า
อืม
เส้นสม
พี่ดีมาเล่แล้ว
เคยเละเร็วคลิปเนี้ย หน้า
อืม
หน้าจอกค่ะหน้าจอก
คลอดวันเดียวกันเลยค่ะ ใช่ค่ะ หมอบอกว่ามันจะสี่สิบสัปดาห์พอดีตอนวันที่ห้ามิถุนา
อะไรก่อนนะพวกเรา
อยากเห็นลิลลี่ ลิลลี่ดู YouTube อยู่ครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะ เดี๋ยวพี่พาไปดูนะ ก่อนกินข้าวก่อนนะ ลูกนี้น่ารักขอบคุณครับ โอ้แรงมากเลย อยากเห็นหน้าน้องยูจิน <laughs> อยากเห็นเหมือนกัน วันนี้ไปเดินซื้อของเห็นของเด็กแบบอดใจไม่ไหวเลย แต่ว่าแม่เกดบอกว่าห้ามซื้อ แม่เกดว่าห้ามซื้อ ปากแดงหมดแล้ว เผ็ดออยโกมก็ออยจุบ ลี่นัก อายาเม็ดนี้ก้ม ขอน้ำหน่อยครับ ก้มมาเม็ดนั้น ปล่อยก้ม ตามตลอดจากปัตตานี แกงอ้อยต้องดุกนะน้องเจนตึงร้อย ดุกคืออะไร จุ๊บเออเรือบัดเรือ ก้มเหมือนตายเดี๋ยว โอ้ยยายนี่ไม่โรกิน
ปิดรู้ใหญ่เกิน
อี <laughs> ไว้อะไร อืม เม็ดใหญ่เร่งไงแดงนะกิ๊กรัด ลิลลี่ว่าหรอ แล้วเธอต้องเป็นปันนี่ต่อคนชอวันก็จอบแบบเธอล็อกๆ เป็ดแกตาย คุณแม่น่ารักแกงอ้อยคมแกงเหมือนบ้านผีเลยกินพร้อมกันปี น้องเริ่มดินยังดินดินตลอดครับแต่ว่าเราเพิ่งรู้สึกเดือนสองเดือนนี้แหละ หมอบอกว่าเด็กกันก็ดินตั้งแต่เขาเป็น อยู่ในพุงตั้งแต่เริ่มนู้นแหละแต่เราไม่รู้สึก น้องทนกลับบ้านจ้า
ว่าหน่อยนี่
ดีดีเดี๋ยววันนี้เรื่องช่วยมา
ไอเลียวัดงูเลย
ตัวอื่นปลอมไป ปีนี้ก็ข้าวช่วยกินกับแกงตีอีกเดียวได้ไหม
ได้
เพราะว่าเนี่ยมันติดแกงเป็ดแต่แบบเป็ด หิวเลย พี่เมลีไม่เจอกันเลย อยู่ไหนคะเอาเอาจานไหม บ้านนี้ ซื้อตอนทองหกเดือนซื้อของเหรอคะ อยากซื้ออะไรนี้ สักแปดเดือนเก้าเดือนนะว่าไม่กินไอซื้อ กี่เดือนแล้ว อาเดือนเลือกกับ คุณเมย์ชอบกินแพทมัน ช่วยว่าตอนที่ไม่ตองแล้วไอ้ยะ
เล็กก้อนอยู่พ่อมจังอ่ะ
ใช่อ่ะ เธอออกกำลังกายมั่งเลยลี่นิดเดียวไหม อู้พอแล้วเป็น มาเอง
จะเจ๊กำลังกินต่อ
น้องคงน่ารักแน่ๆขอบคุณครับ เพื่อนนี่อยากกินเลยโดนัทกินข้าวหรือไม่ น่ารักค่ะน่ารัก
เป็นเครือเดียวกับอัลฟาสลิมไงอัลฟาสลิมยาลดน้ำหนักกัน
รีบบอกเรื่องนี้ไรรถ
กันแดดผสมรองพื้นแล้วก็เป็นครีมบำรุงในตัวด้วยนะ
เละเละตอนนี้ลิลลี่นั่งดูคลิปรีวิวเก่าๆนะคะว่าตัวเองแบบมาไกลไหม
ใจตัวนี้แต่งหน้านะคะเหมาะกับทุกสภาพ
ตอนเปตองชอบกินน้อยคุ้มมากจริงเหรอ
ตั้งสามอย่างเลยข้อแรก
เจนนี่ตอนเปตองกินแต่แกงพุงปลา
คนผิวดำผิวขาวก็ใช้ได้ปีหน้าไม่ลอยไม่มองแบบนี้ค่ะข้อที่สองนะคะเป็นกันแดดค่ะมี เอส พี เอฟ ห้าสิบขับรถไปทะเลจะไปไหนก็คือไม่ดำแน่นอน
อันนี้แกงตีแล้วค่ะ
นะคะใช้เป็นครีมบำรุง
แกงตี
ก่อนนอน
แม่นี่แกงตีพักอะไรอ่ะ
เข้าได้เลยค่ะราคา
ฮะ
สามร้อยเก้าสิบบาท
ยอดเกลี้ยงเหรอ
เกาหลี
แกงตียอดเกลี้ยง
สามร้อยเก้าสิบ
ยอดเกลี้ยงนี่ทำได้หลายเมนูนะทุกคนยอดเกลี้ยงผัดไข่ก็ได้ น่ารักขึ้นทุกวันไอ้ยะ
นะคะต่างจากกันแดดทั่วไปนะมีความหอมมากเลยแล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้อย่าลืมนะต้องชิมเลือกเด็ดรอยนะคะใครจะสั่งซื้อหรือว่าสมัครตัวแทนจำหน่าย
สวัสดีค่ะแม่ใจ
ถ่ายคลิปเลยจ้าลี่มาเร็วไปแต่ง
แม่สามีเข้ามาดูนะคะ คิดถึงเหมือนกันแม่
ไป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 อาบน้ำอาฟาเฟ่ตัวนี้เลยนะคะทุกคนเจนนี่ใช้เป็นรองพื้นแต่งหน้านะคะก็เพราะว่ามีทั้งรองพื้น
พักแป๊บ
เป็นทั้งครีมกันแดดและก็
แน่นปุ่ง
เจนนี่นำเข้าจากเกาหลีที่สำคัญนะคะกลิ่นหอมมากอืมเป็นเจ้าของเดียวกับอาฟาสลิมเพราะฉะนั้นแล้วเห็นผลดีแน่นอนค่ะสามร้อยเก้าสิบบาทสองกล่อง
บ้านนี้ซื้อของตอนแปดเดือน จริงเหรอแสดงว่าเจนนี่ซื้อได้เลยเลย เตรียมตัวเลยหน้าหวา ไม่มีที่นอน กินด้วยพี่โน้ตคิดถึงจังเลย ไปนั่งเรือกันอีกไหม ขาไปเป็นยังไงบ้างพูด คุณแม่น่ารักกว่าตอนไม่ท้องจริงเหรอทุกคนเจนนี่ว่าเจนนี่อ้วน เรากินอะไรดีหนมค่อม หรือว่า เหนียวห่อกล้วย นมกอมเหนียวห่อกล้วยหรือว่า นมเทียนแม่ครับ ผลไม้ไม่เจตู้เย็นเลยโอ้ นี่หลุยแม่ ส้มลิมปิ้งสตรอเบอรี่มะม่วง น้ำดอกไม้ รู้จักน้ำดอกไม้ไหมชมพู่อ่ะ แล้วก็ฝรั่ง อันนี้บ้านเจนนี่เรียกอันนี้ว่าชมพู่แล้วก็เรียกอันนี้ว่าน้ำดอกไม้ แต่ว่าที่กรุงเทพจะเรียกอันนี้ว่าชมพู่แล้วก็เรียกอันนี้ว่าฝรั่ง นั่งเครื่องบินน่ากลัวไหมรอบนี้คุณพ่อดูแลดีมากค่ะก็เลยไม่ได้รู้สึกกลัวเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าครั้งต่อไปจะกลัวไหมแต่ว่ารอบนี้สภาพอากาศดีไม่มีตกหลุมอากาศก็เลยไม่ไม่ได้กลัวค่ะ มีหน้ามาแล้วน่ารักอุ้ยขอบคุณค่ะ คิมมี่โนโต แม่กินนมเตียนไหม เชียร์ กินไหมนี่ว่ากลัวนมเตียน มาดาหนุ่มโก แม่ครับแม่ทำนมเตียนเป็นไหมอ่ะ แม่ทำนมเตียนเป็นไหม
เป็น
เป็นแม่ไม่เคยทำให้หนุ่ยกิน
แล้วแม่ไม่ชอบกิน
แม่เคยทำเนี่ยว่ากล้วยกับนมกล่องไหมวะ
แต่แม่ไม่ตั้งมันปอแม่ไม่ชอบกินน้ำเตียน แม่ไม่ไม่ชอบเลย
เรื่องมันไม่รู้ชิมก่อน
แต่ว่าตอนเด็กๆกันคือ
มีไร เออ
น้ำเตียนเลยจ้า
อย่า
มีไรเบอร์
มาไกลแล้วเว้ย
เอาเลยอร่อยเลย
หนุ่ยชอบกินแบบไม่ไร
ใครบอกว่าน้องไม่ได้มาไกลอ่ะแม่
อ๋อ เชียร์เชียร์เลยเพื่อนเตอร์ก็ได้เชียร์
อยากกินอ้อยจุ๊บบิว
ไอ้ย่าเราได้ดำขวาดัน
กินได้ว่ากล้วยเหรอ
บีบช่วยตอนนั้น
นุ่มเตียนอย่างใช่โห
พี่ชอบตอนนั้น
มันเบอร์ ตอนมันนอนด้วยเลย
มา
ไปนอนแล้วนะก้าอ๋อไปนอนแล้วอ๋อฝันดีใกล้นั้น
ช่วยมา
เจนนี่ไม่ได้พูดนะคะหมายถึงอ่านคอมเมนต์เมื่อกี้ ฝากความคิดถึงด้วยแม่พี่โน้ตฝากความคิดถึงที่ว่านั่งเรือกับเรา พี่โน้ตที่นั่งเรือภูเก็ตนั่น
อ๋อเชียร์
ที่ว่าเตรียมแม่เป็นลมมั้ย
เออกินตึ้งเหมือนกัน เดี๋ยวแม่ก็ไปไหมนะน้องแม่ตรอมก่อน
ตอนนี้อยู่บ้านที่กรุงเทพจ้า เนี่ย <laughs> ลี่เนี่ย แม่กินนะนุ่มกลม ไม่กินเนี่ยว่ากลวย
ไอ้ใต้ไอ้ใต้แม่
คุณแม่เนี่ยงอกเอ๊ะว่าฉันอ้วน ในไทยอยู่ไหนดูจัง
อืม ไปเลย
เพิ่งมาแกงไรแกงง่อยจุ๊บกับ
ไอ้ยาคนตาพี่เจนแบบว่าเล็กก่อนพี่เจนจะติดต้น
ผ้าปูที่นอนได้ปูยัง
ตาเตือ
เรียบร้อยแม่ แต่แม่ยังไม่ส่งเลขบัญชีค่าแต่งหน้ามาเลยนะแม่ปาโมด อืม
ไอ้ยาอันดำ
แม่อย่าบอกแฟนหนูนะ วันนี้หนูไปซื้อเครื่องแต่งหน้ามา รวมๆแล้วหกหมื่น พี่ดีโชว์ดิอันไหนมาใหม่บ้าง
แน่แน่ บอบบี้บราวน์ลงพื้นปลาเข้าไปก็เป็นหมื่นแล้วค่ะ มีบ๊อบบี้บราวน์ในขวดไหมจ๊ะ
พี่นึ่งกันมาเลย
ฮะ
พี่นึ่ง
พี่นึงเอาเลย พี่นึงพี่นึงมาตัดผมเลยเป็น
กินจักกะจันตอดไหมไม่กิน
เคล็ดลับผิวสวยขาวขึ้นของเจนนี่แค่เวลาหนึ่งเดือนนะคะ
คุณแม่
เลยค่ะ
เออ
อยู่ซ้วยนะตอนนั้นอีชอ
โอเวอร์ไบรท์
ใจ
บอกเลย
คนตาเป็น signature ของฉันจะไม่ดังไม่ไหมอัน
ซ้ายอันซ้วยเลวค่ะตอนนั้น
ติดใจเหมือนเจน
ใส่
เก่งร้อย
เพราะว่าถ้าใช้แล้วไม่ขาวจริงไม่เห็นผลนะคะ
พูดใจชูดใจเชื่อเดี๋ยว
พี่เหมียวเจ้าของแบรนด์เขายินดีคืนเงินให้กับทุกคนค่ะ
แม่นี่พองมาไม่จ้ะ
ดีโอเวอร์ไวนะคะมีให้เราเลือกซื้อเลือกใช้ถึงสาม
อันเดียวพองคืออันเดียวเต็มจ้ะ ว่าได้ก็เต็ม
ค่ะ นี่เลยค่ะเซตแรก
ไม่ปลื้อเราไม่ว่ากันกล้องเต็ม
เหมียวไซส์มินิค่ะราคา
แต่ตากล้องเธอมาพอง
ร้อยบาท ประกอบไปด้วยสบู่กลูต้านี่แล้วก็ตัวนี้เป็นเซรั่มเร่งผิวขาวแล้วก็โลชั่นหัวเชื้อ
เสียใจ อยากกิน วายเลิศ ดีดีคนสวยพี่โน้ตบอกว่าดีดีคนสวยดีดีจกตาซื้อมาหรอ
เร่ง
ใช่
แม่มันให้หนูซื้อทุกอย่างที่วางอยู่ในเคาน์เตอร์
รั่มเร่งผิวขาว
อ๋อ
และก็นี่
ฉันก็บอก
เจนนี่อันนี้ดีอันนั้นดีเจนนี่อันนู้นดีว่ะ
เออเอาหมดเลย
ราคาเซตนี้นะคะแค่ เก้าร้อยห้าสิบบาท และเซตสุดท้ายนะคะ
นี่ปลาหยิบเองเหรอ
เร่งขาวไซส์จัมโบ้ค่ะประกอบด้วยสบู่กลูต้า
เลือกเก่งนะเนี่ยปลาถือ
ลิลลี่ดูดูยูทูบอยู่ค่ะ
เซรั่มเร่งผิวขาวแล้วก็โลชั่นหัวเชื้อผิวขาวขนาด สี่ร้อยมิลค่ะ รับรองนะคะว่าเซตนี้คุ้มค่าแน่นอนในราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาท
พี่เจนได้คนครบยังยังครับยังไม่ครบ
นะคะ ตอนนี้เนี่ยรับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะ
ไอ้ป้อมไปเก็บ
แล้วก็ใครนะคะที่มาเปิดซิมหรือ
นี่ก็ได้หนอง
พี่ยังอ่านไม่หมด
ว่าเป็นตัวแทนแบรนด์นี้เนี่ยสามารถสะสมยอดเพื่อรับทองแล้วก็รับของรางวัลต่างๆจากเจ้าของแบรนด์
รถได้น้องไปเก็บกระอวบ
อุ้ยกินข้าวต้มมัดไม่เร็ว
ด้วยนะคะ
มา
dealer
โอ้ยชีวิต
เออร่อย
เออข้าวต้มมัดเมเดี๋ยวไว้หนองมันเดียว
มันนึกว่าไม่มีใครกิน
เออ ข้าวต้มมัดอันเนี้ยเจ้า
ผลยินดีคืนเงินจ้า สุดท้ายแล้วนะคะอย่าลืมกดขีดดาว
ของใครนี่ ของปีอยู่กับของปีลี่นี่
เจ้าของแบรนด์ไว้เยอะๆนะคะเพราะว่าพี่เหมียว
ลิปสติกดีออสิบแท่งสรุปซื้อกี่แท่ง
เนาะ
พร้อมลุยพร้อมแจก
อันน้องเจ็ดเจ็ดมือ
ดีออเหรอ ก็เป็นร้อยนะตารอบนี้
ไปล้างมือเจ็ดมือนะไปล้างมือกันนะเจ็ดมือก่อน
แม่มันซื้อเยอะมาก
น้องนี่เจ็ดมือก่อนแล้วไปล้างมือ เอาไหม
นุ่มกรอบด้วยไหม
จะบอกว่าดีอ
ว้าวน้องกอง
หรือว่าเพื่อนลำไง
ปกวนทำไมวะ
แน่นแหละนี่แต่ว่า
เม
เออปกวนนะเดี๋ยวมันให้ใจก่อนนะลูก
แน่นปุ่ง
ลองกินจนแน่นเลยไหมวะ
ไอ้ฉันซื้อมาเล็กๆนี่น่ามาฉัน
นี่นี่ก็เมพอดีเลยนี่
เออ ปกวนนะคะ
สวยเห็นไหม
เมนี่นี่
เอ๊ะบ้านะอันเดียวว่าทีนี้ป้มเตรียมราคาไม่แพงไงมันไม่ใช่กินป้มเนาะ
ไม่กินก่อน
พี่กายมาทั้งคู่เลยกำลังพูดเรื่องนั่งเรือไปภูเก็ต <laughs> หวาลาบ
นู้แม่เต้านู้
พี่กัดนาฬิกาหน่อย นาฬิกาเป็น Apple Watch ค่ะ ที่แบบใช้กับ iPhone อะ
ไปเท้าไข่ค่ำนะ
น้องเจนสวยขึ้นนะคะ สวัสดีพี่หนุ่ม อวบแล้วสวยว่ะ ก็สู้กะ หยอดในฉันอวบละทีนี้ฉันอ้วนพอน
ให้ได้จูจี้ตาตานี่ ว่าเตือนได้จูจี้ตาตานี่ ฟังไม่ไว้ นี่เธอสมังเลยว่าโบเกอร์ดังๆเหรอ ยอมแล้ว
คุณแม่ดู happy สุดๆเลย ใช่เลยพี่หนุ่ม ต้อง happy เพื่อคุณลูก พี่หนุ่มอย่าลืมมารับขวัญล้านนะ เออเออ ที่ล็อกกี่ตาย
อืม
เออ หนัก เอ็นดูแม่เกดเกือบไม่รอดมัน
ป้า
แกบอกว่าแกไม่ไหวเลย
มีไรซีนี่มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยรอดแสดงก็ไม่ต้องไปซื้อแล้ว
ไม่ต้องซื้อแล้ว ครบเลย
ท้องเริ่มป่องใช่ค่ะ ช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเดือนที่อ่าท้องจะขยายเยอะกว่าทุกเดือนนะคะ
นี่ไปยี่ห้อมาแล้วไม่ใจกินเอากินแล้ว
ไม่เป็นสีนั่นเลย
กินแล้ว เออแม่เออไม่ว่าตั้งเงินเคยไม่กินว่าอะไรปวดที่
คุณแม่น้องยูจินน่ารักขอดูพี่ที่สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็ขอโทษคนที่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์หรือไม่ได้ทักด้วยมันเยอะมาก เอาไว้มาเมาส์กันใหม่นะ เพราะเดี๋ยวเจนนี่มีแชร์โพสต์นะคะ ไว้คุยกัน คุณแม่บวมมาก
ใครวะ
ไม่รู้ กด ไปไปชมร้านได้ค่ะพี่นุ่มทุกคนไปก่อนนะ บ๊ายบาย